โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Malbat นะครับผมครับวันนี้ มีเทคนิคดีๆ มีแนวทางดีๆ มาบอกแล้วก็มาสอนทุกคน ด้วยนะครับ นี่จะเป็นมาสอนเกี่ยวกับการ หนึ่งสี่ ระดับสูงนะครับ ก็คือ ไม่ได้เดินเกมแบบให้ให้เราแบบชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบว่าคิวน้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เป็นแบบว่าเดินเกมแบบไล่หวดเลยนะครับ แบบไล่หาคนไล่คิวเลยแบบระดับสูงเลย แบบที่เราแบบฝึกมาแล้วแบบช่ำแล้วเริ่มช่ำได้แล้วก็คือแบบเราไล่ไล่ไล่คิวไล่ล่าเลยนะครับ อาจจะมาสอนในแนวนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ได้ไป ยี่สิบเอ็ด elim นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายในเกมนะครับผม เจอกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เห็นแล้วนะในโดรนว่ามันมีประมาณ สองสาม ตัวนะครับ ว่าในเมืองนี้มันมีตัวลงทับกับเรานะครับ สาม ตัวหรือ สอง ตัวนะครับผม มาดูกันว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ โอเคครับ ในช็อตนี้เราก็พยายามซูมหาศัตรูนะครับ ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็พยายามรีบเก็บปืนนะครับ ให้เก็บปืนที่เราแบบว่าที่ ถนัดที่สุด หรือว่าปืนที่เราแบบว่าคิดว่ามันยิงง่ายที่สุดนะครับผม แล้วก็จะไปปิดตัวที่ อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ผมก็โดนโดนของศัตรูนะครับ ชนเข้าที่ตัว ตอนนี้ผมได้ยินเสียงมีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะรีบปิดตัวนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ปิดไปได้อย่างง่ายดายนะครับ ช็อตนี้มีเพื่อนเขาวิ่งมานะครับ สองตัวนะครับ แต่ว่าตัวฝั่งซ้ายมาตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ในตอนนี้ผมก็จะต้องรีบปิดฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เพื่อให้เล่นง่ายในฝั่งขวานะครับผม โอเคครับ ก็เราสามารถปิดศัตรูได้อย่างง่ายดายนะครับ ถ้าเราปิดซ้ายเร็วฝั่งขวาเราก็จะเล่นง่ายนะครับ ทุกคนก็พยายามปิดให้เร็วที่สุดนะครับผม เราจะเล่นง่ายกับอีกตัวที่สามนะครับ
Double kill. Triple kill.
โอเคครับ ตอนนี้ก็เราสามารถเคลียร์ คนในเมืองนี้ไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอดไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมาแค่สามตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหน แต่อย่างน้อยเราก็เคลียร์เมืองสำเร็จแล้วก็ได้พื้นที่ฟาร์มนะครับ เราพยายามฟาร์มให้อิ่มนะครับ ฟาร์มเอาของให้ได้เยอะๆ เพื่อในเล่นใน fight อื่นๆนะครับผม ก็เป็นสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือหาปืนที่เราถนัดนะครับ หาปืนที่เราถนัดที่สุด เราจะได้เล่นง่ายนะครับ แล้วมีความมั่นใจสูงนะครับผม โอเคครับ ในตอนแรกผมจะวิ่งมาปิดตัวที่กำลังยืนยืนวงนะครับ แต่ว่ามันโดนอีกที่หนึ่งยิงตายนะครับ แล้วก็ผมก็จะนั่งดักตรงหินนะครับ รอยิง รอยิงอีกที่หนึ่งนะครับผม โอเคครับ ก็เป็นไปอย่างตามที่เราคิดนะครับ ศัตรูวิ่งมาฝั่งซ้ายนะครับ ซ้ายไกลตรงนั้นนะครับ ผมก็จะยิงปิดเขาไปเลยนะครับผม ก็คือช็อตนี้ยิงไปตั้งหลายนัด ยิงไม่โดนเลยนะครับผม โอ้โห ไม่รู้เล็งเป้ายังไงนะครับ แล้วก็โดนเพื่อนเขายิงมาจากฝั่งขวาอีกนะครับผมตอนนี้ โอเคครับ ในระหว่างที่เพื่อนเขายิงกดเรามาตอนนี้ ศัตรูก็ได้อ้อมไปฝั่งซ้ายแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็มองเห็นแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งตัวรอยิงศัตรูที่มาจากฝั่งซ้ายนะครับ ช็อตนี้ก็ปิดไปได้อย่างง่ายดายนะครับ ยิงหัวคมๆไปนะครับ แล้วก็ช็อตต่อไปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพื่อนมันก็หนีไปชุบนะครับ ไม่รู้ไปชุบที่ไหน ผมก็วิ่งหาไม่เจอนะครับ โอเค แล้วก็ไปดูช็อตต่อไปเลยครับ ในช็อตนี้ศัตรูผมยิงมาจากฝั่งซ้ายนะครับผม แล้วก็ผมยิงสวนไปไม่โดนนะ เพราะว่า มันเป็นมุมที่ผมไม่สามารถยิงเขาได้นะครับ ช็อตนี้ศัตรูฝั่งเขามีสองตัวนะครับ แล้วก็มันจะมีช็อตหนึ่งที่ผมวิ่งไปแล้วผมประมาทนะครับ ไม่ตั้ง ice wall นะครับผม ก็เลยโดนยิงฟรีนะครับ เกือบตายนะครับผม แล้วเขาก็ดันมาดันเร็วใส่ผมเลยนะครับ บอกเพื่อนเขาดันมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูช็อตนี้กันนะครับ ว่าผมจะทำยังไงกับในการเล่นรับสถานการณ์นี้นะครับผม
Dominating. Wipeout.
โอเคครับ เราก็สามารถปิดศัตรูสองตัวนี้ไปได้นะครับผมก็อย่างที่เห็นครับผมเลือกที่จะวิ่งไปดักนะครับ เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงศัตรูเขาก็ต้องวิ่งมาชาร์จผมนะ เพราะว่าผมเจ็บมากนะครับ เลือดโลมากนะครับผม ก็ เลือกที่จะไปดักซ้าย แต่ว่าเป็นมุมที่เล่นยากนะครับ มุมที่เราโผล่ไปทั้งตัวนะครับ เต็มตัว ก็เราพยายามยิง ถ้าเรายิงไม่โดน แนะนำให้รีบตั้งไอวอลนะครับ เพราะว่าโอกาสที่เขาจะสวนมานี่ก็มีมีได้เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเราตั้งไอวอลแล้วก็มันจะสามารถ หาจังหวะเล่นใหม่ได้นะของเรา ก็ในช็อตเมื่อกี้เขาวิ่งมาข้างในนะครับ ผมฟังเสียงได้ยินเสียงว่าเขาต้องวิ่งมาข้างในเราก็วิ่งไปดักนะครับ วิ่งไปดักยิงนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งเขาวิ่งมาซ้าย แล้วก็ หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม โอเค โอเคครับช็อตนี้ผมก็เห็นศัตรูในโดรนนะครับสองตัวนะครับผม ตอนนี้ฝั่งนี้เราเลือกจะเล่นซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับแต่ว่าผมในช็อตนี้ผมเลือกเล่นซ้ายนะเลือกที่จะปิดซ้ายแล้วก็ รีบปิดซ้ายให้เสร็จนะครับเพื่อเราจะไปเล่นฝั่งขวาต่อนะครับผม โอเคครับเราก็สามารถปิดศัตรูฝั่งซ้ายไปได้นะครับแต่ว่ากูยิงไม่โดนเลยนะครับทุกคนน่าจะเป็นเกมแรกหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้แล้วก็จำได้ว่ามีฝั่งขวานะครับที่วิ่งมาด้วยนะครับ ผมคาดว่ามันน่าจะเข้าไปในบ้านนะครับ ผมก็จะรีบปิดตัวนี้ให้เสร็จแล้วก็รีบเข้าวงเลยนะครับผม
Rampage. Killing spree.
โอเคเราก็ปิดศัตรูไปได้อย่างง่ายดายนะครับผมก็ ไปดูช็อตต่อไปเลย โอเคครับช็อตนี้ก็ผมเห็นมันวิ่งมาแต่ไกลแล้วนะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะวัดเลยนะครับ ก็วัดหัวไปเลยว่าใครคมกว่ากันนะครับช็อตนี้ก็ปิดไปได้นะครับอย่างง่ายดายเลย
Killing spree.
ช็อตนี้เป็นช็อตที่ผมโดนยิงหลังนะครับกำลังนั่งเก็บของอยู่นะครับดีที่ ice wall เร็วนะครับแล้วก็ ออกมาสวนศัตรูแล้วก็เก็บไปอย่างนิ่มๆนะจ๊ะ ในช็อตนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เข้าวงนะครับเพื่อไปเล่นในวงตอนนี้เราอยู่นอกวงไกลมากนะครับ ก็พยายามเข้าวงไปให้ได้นะครับผม ในช็อตนี้ ในช็อตนี้ผมก็จะเอกับศัตรูข้างหน้านะครับผมแล้วก็ผมก็รีบปิดตัวนี้ให้ได้นะครับแต่ว่าโดนตี้ข้างบนนะครับยิงลัดคิวไป แค้นนี้ก็ต้องชำระผมก็เลยขึ้นไปปิดศัตรูด้านบนเลยนะครับผม ก็ไปดูกันครับว่าผมจะเล่นยังไงแล้วก็พยายามดูแล้วก็พยายามอ่านเกมตามไปด้วยนะครับจะได้เข้าใจในตัวเกมนะครับผม โอเคครับ เราก็ปิดศัตรูตัวด้านบนไปได้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าเหลือรอดไปตัวหนึ่งนะครับ ผมก็หามันไม่เจอ ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งเข้าวงเลยนะครับ เพื่อไปดักหน้าวงให้มันวิ่งออกมานะครับ แต่ว่ามันก็ตายวงนะครับ ในตัวข้างหลัง ก็เคลียร์ไปได้ครับ ในช็อตนี้ก็เห็นจุดนะครับในแผนที่ว่าอยู่ตรงตู้นะครับ แต่ว่าผมมองหาก็ศัตรูอยู่ด้านบนป้ายนะครับ ช็อตนี้ผมก็ยิงหัวไปเลยนะครับ เขาเหลือตัวสุดท้ายของทีมแล้วนะครับผม
Team Wipeout.
กว่าจะปิดได้ก็เล็งเป้าเป็นชั่วโมงเลยนะครับทุกคน ในช็อตนี้มีศัตรูอยู่ด้านหน้าเราสองตัวนะครับกำลังวิ่งเข้าวงเหมือนเรานะครับผม ในช็อตนี้ผมก็เลือกที่จะเปิดศัตรูเลยนะครับ ผมก็สามารถเปิดน็อกได้ไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มันก็ชุบกันขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็ยิงปืนไฟแล้วก็เข้าชาร์จปิดตี้นี้ไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Killing spree. Team Wipeout.
เราก็สามารถปิดศัตรูไปได้อย่างง่ายดายนะครับ เพราะว่าเรายิงศัตรูเจ็บแล้วยังไงเราก็ได้เปรียบนะครับ ศัตรูก็จะลนนะครับทีนี้ลนทำอะไรไม่ถูกนะครับผม โอเคไปดูช็อตต่อไป ช็อตนี้เราวิ่งมาเราก็เห็นศัตรูแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ มีศัตรูผมเห็นสองตัวนะครับ แต่ว่าผมก็ยังจะไม่เปิดเขานะครับ เพราะว่าผมจะจะวิ่งเข้าไปแลกดวลฮิวนะครับ เพื่อจะให้เรา เล่นง่ายขึ้นนะครับในการเล่น หนึ่งสี่ นะครับผม โอเคครับ ในช็อตนี้ผมสูบยาฟ้าขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่า ผมซื้อโดนฮิวแล้วผมพร้อมที่จะเล่นนะครับ พร้อมที่จะบวกกับอีก ตี้หนึ่งนะครับ ผมก็ผมเลือกที่จะเปิดศัตรูไปเลยนะครับ ในช็อตนี้
Killing spree! Killing spree!
โอเคครับ เราก็สามารถปิดศัตรูสองตัวนี้ไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปเป็นช็อตที่ โคตรจะเวอร์เลยนะครับผมทุกคน ช็อตต่อไปนี้ผมจะให้ทุกคนดูกันยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายท้ายคลิปนะครับผม เราไปดูกันเลยครับช็อตนี้
Killing spree!
โอเคครับ ช็อตนี้ผมก็ตัดสินใจถูกแล้วนะครับ ที่เลือกถอยออกมานะครับ dash ออกมาก่อนนะ เพราะว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นประมาณสามตัวเลยนะครับ เขากำลังไล่บทผมอยู่นะครับผม ไล่ตามหลังผมมาติดๆเลยนะครับ ผมก็จะเล่นระยะนะครับ พยายามเปิดให้น็อกได้สักตัวนะครับผม ถ้าเปิดไม่ได้แล้วก็ถอยไปเรื่อยๆนะครับ ถอยไปจนกว่า <coughs> เราจะมีมุมเล่นนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ช็อตนี้เป็นช็อตสำคัญมากนะครับ ช็อตนี้ผมถอยมาเรื่อยๆใช่ไหมถอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ในจังหวะนี้เขาวิ่งกันเป็นกลุ่มนะครับ ก็คือเราเราถอยไปเรื่อยๆยังไงเราก็เสียเปรียบนะครับว่าเขา ไม่ออกจากกลุ่มกันเลย ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ dash เข้าไปปิดให้ได้ตัวหนึ่งเลยนะครับ เล่นเร็วกับเขาเลยนะครับแบบ เล่นใส่เร็วๆให้เขาตั้งตัวไม่ทันนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่ชุลมุนมากนะครับ แต่ เราก็ในช็อตนี้เราก็ต้องใช้ skill play ของเราด้วยนะครับ ว่า skill play เรามีถึงขั้นไหนนะครับ ว่าจะปิดเขาได้ไหมนะครับ ในช็อตนี้นะครับ ผมก็ ไปดูกันเลยนะครับผมทุกคน
Killing spree. Killing spree.
โอเคครับ แล้วก็สามารถชนะศัตรูทั้งหมดไปได้นะครับหนึ่งตี้ในช็อตสุดท้ายนะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ดูกันจนจบคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากให้สอนอะไรหรือว่าทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวจะทำมาบอกนะครับในเรื่องราวต่างๆนะครับที่ผมสามารถบอกได้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ